สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์เทอมที่สองในระดับชั้นอนุบาลสองของโรงเรียนตังเอ็ง จังหวัดจันทบุรีค่ะ และในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปพบกับเหล่าซือกันเลยค่ะ同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเหล่าซือจิน หรือ 金老师อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับบทเรียนในวันนี้ เหล่าซือก็จะพาเด็กๆมาเรียนในหนังสือสนุกคัดเก่งศัพท์จีนเล่มที่สอง เป็นเล่มสีเขียวนะคะ เราจะขึ้นเล่มใหม่กันแล้ว วันนี้เรามาดูกันว่าเหล่าซือเอาคำศัพท์คำไหนมาให้พวกเราเรียนนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว อย่าลืมอ่านออกเสียงตามเหล่าซือด้วยนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ คำแรกนะคะที่เราจะเรียนกันวันนี้ นั่นก็คือคำว่า 人人 อ่ะ 人 ตัวนี้จะแปลว่าคนนะคะ เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซือค่ะ 人人 คน ต่อมาเรามาดูวิธีการเขียนคำว่า 人 ดูซิว่าเขียนยังไง เส้นขีดที่หนึ่ง เพีย หน้า เพีย หน้า อีกรอบนะคะ เพีย หน้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะทีนี้เรามาดูการบ้านของเราในวันนี้นะคะ เราซื้อจะให้เด็กๆทำในหนังสือสนุกคัดเก่งศัพท์จีนเล่มที่สองนะคะ ในหน้าที่สี่และหน้าที่ห้านะคะ การบ้านเนาะ เราซื้อก็ได้สั่งไปแล้วเนาะในหน้าที่สี่เนาะให้เด็กๆระบายสีใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เรามาดูคำศัพท์ข้างบนและตัวอย่างประโยคจากรูปภาพกันนะคะ เด็กๆออกเสียงตามเราซื้อค่ะ 人人 คน อ่ะเด็กๆลองดูในรูปสิคะว่ามีคนอยู่กี่คนเอ่ย มีอยู่ทั้งหมดสามคน อ่าเรามาดูประโยคข้างล่างกันนะคะ เขาบอกว่า房间里有三个人房间里有三个人ในห้องนี้มีคนอยู่สามคน หน้านี้เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้ระบายสี ก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อในหน้าที่ห้า เรามาดูลำดับขีดในตารางตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าคำว่าเหรินเขียนยังไงเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เส้นที่หนึ่ง เพีย หน้า อีกรอบนะคะ เพีย หน้า และบรรทัดถัดมาที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ อันนี้เขาเรียกว่าพินอินเนาะ ให้เด็กๆเขียนพินอินคำว่าเหรินให้ครบทุกช่องเลยนะคะ และช่องถัดมาสองช่องถัดมาที่เป็นเส้นปะเนาะ อันนี้ให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยนะคะ เด็กๆก็คัดให้ถูกต้องตามลำดับขีดนั่นก็คือ เพีย หน้า เพีย หน้า แบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกช่องนะคะ และสองช่องสุดท้ายให้เด็กๆฝึกเขียนด้วยตัวเอง เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ข้างล่างกัน ช่องแรก ไทกัวเหริน แปลว่า คนไทย คำศัพท์ช่องถัดมา ซานเกอเหริน แปลว่า สามคน เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านในหน้าที่สี่ และหน้าที่ห้า พร้อมทั้งใส่ชื่อ ชั้นและเลขที่ส่งในอัลบั้มวิชาภาษาจีนนะคะ ครั้งนี้เนาะเหล่าซือก็จะสร้างอัลบั้มไว้เพื่อความสะดวกในการตรวจงานของเหล่าซือนะคะ รบกวนผู้ปกครองส่งงานในอัลบั้มที่เหล่าซือสร้างไว้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะเด็กๆ ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ